สวัสดีครับ คุณแม่ยาย
ขนุน
ผมไม่เจอคุณตั้ง1 วันน่ะผมคิดถึงมากเลยนะครับนอนแทบไม่หลับเลยอ่ะ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ จริงปะเนี่ย
จริงสิครับ คุณแม่รู้ไหมครับ ว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมฝันถึงไอซ์ด้วยนะครับ ฝันว่าเราสองคน อยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วก็มีลูกเต็มบ้านเลยครับ
จะบ้าเหรอ
ก็ผมรักลูกสาวคุณแม่นี่ครับ ผมรักลูกสาวคุณแม่จนไม่อยากห่างเลยครับ คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมจะดูแลไอซ์ให้ดีที่สุด ให้เธอมีความสุขทั้งกาย และก็ใจเลยครับ
ค่ะ
พูดอย่างกับทำได้จริง
ทำได้สิครับ แค่ตอนนี้ ผมก็ทำให้เธอยิ้มได้แล้วครับ
ขนุนเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าเนอะ
ได้เลยครับ
แม่คะเดี๋ยวหนูขอตัวไปเที่ยวก่อนนะ
จ้ะ
ขอตัวก่อนนะครับแม่ยาย
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ที่ชวนพวกเรามากินข้าวด้วยวันนี้
ไม่เป็นไรจ้ะ
แม่คะแม่รู้หรือเปล่า ตั้งแต่แม่อนุญาตให้เราสองคนคบกันน่ะ หนูมีความสุขมากๆเลยนะ
ใช่ครับ ผมเองก็มีความสุขมากเหมือนกันครับ ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มีความสุขแบบนี้ ผมรอคอยเวลานี้มานานมากแล้วนะครับ
กินกันก่อนเลยนะ แม่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน รู้สึกว่าเนื้อตัวสกปรก ขอตัวไปล้างก่อน
ค่ะ
รีบไปไหนล่ะครับ
นี่นายตามฉันมาทำไมอ่ะ นี่มันทางไปห้องน้ำผู้หญิงนะ
ผมทนไม่ไหวต่างหากแล้วครับ เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมของคุณเนี่ย มันอยู่ในหัวผมตลอดเวลาเลย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นายอ่ะเป็นแฟนลูกสาวฉันนะ
ก็ใช่ไงครับ แต่ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ คุณน่ะ สวยกว่าลูกสาวคุณซะอีก ผมมองคุณทีไรเนี่ย ใจของผมก็เต้นแรงตลอดเลยนะครับ คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมไม่ทำร้ายใครหรอก แต่ถ้าให้ผมพูดความจริงเนี่ย ผมอยากได้คุณ มากกว่าไอซ์อีกนะ
ไอ้เลว หยุดปากของแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมว่าที่แม่ยายโกรธแบบนี้ เพราะว่ากลัวใจตัวเองหรือเปล่าครับ ระหว่างเราสองคนน่ะ มันมีแรงดึงดูดอยู่นะ
แกมันต่ำช้าฉันจะไม่ยอมให้แกมาทำลายลูกสาวของฉันหรอก
ไม่เป็นไรครับ ถึงคุณจะเกลียดผมอะ แต่คุณก็ไม่เคยปฏิเสธไม่ใช่เหรอครับ ว่าคุณไม่หวั่นไหวกับผม
ฉันจะอ้วก
จีบยากจีบเย็นนะอีแก เจอดีแน่